สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้กับผมก็สิมาคำนวณเลขเจ้าของลองเบิ่ง มันสิเข้าบ่งวดนี่ งวดก่อนก็เข้าอยู่ครับ เด่นกับมาอยู่ครับงวดนี้ ก็เลยมา เฮ็ดลองเบิ่งอีกครับ พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็หันมามักก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่เป็นเลขคำนวณ บ่แม่นเลข ส่งเลขนั่งเลขนิมิตเอาเนาะเลขคำนวณ งวดเข้างวดบ่เข้าแล้วพี่น้องบาด ผู้ขาเฮ็ดออกมานี่สี่สูตร มันสิชนกันสูตรใดมาเบิ่งนำกันพี่น้อง สูตรแรกที่มันเข้าวังหันครับงวดวังหันคือ สูตรนี้พี่น้องนี่ สูตรนี่ นี่ งวดนี้ นี่สูตรหนึ่งอันนี้สูตรที่สองพี่น้อง มันชนกันครับบัดนี้เรียกตัวใดชนกัน คือ ส้นเกตสองสองเกตกับหนึ่งหกหกหนึ่งครับ บาทนี้ ผมก็เลยมา มาเบิ่งสูตรนี่ครับ สูตรสี่เด่นที่ ที่สองตัวมาหนึ่งตัวครับ สูตรนี่ เลขเด่นคือ งวดนี้มาศูนย์กับเจ็ด ต้องมาตัวหนึ่งพี่น้อง งวดก่อนก็มาสี่กับเจ็ดมันก็ได้มา ออกสี่เก้าเก้าสี่ครับ งวดนี้มาศูนย์กับเจ็ด ผมก็เลยเอามาประกบกันครับ ประกบกัน ถ้าศูนย์สิมามันก็มีศูนย์ สองศูนย์สามศูนย์สี่ สองสิมาก็มาสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดครับ มาประกบ ใส่สองสามสี่ครับ นี่อีกสูตรหนึ่งครับ งวดก่อนมันก็ได้จังสี่พี่น้องนี่ นี่ได้จังสี่ครับสองสูตรส้นกันพี่น้อง มันได้งวดก่อนมันออกเก้าสี่เนาะมันได้สองสูตร มันส้นกันครับ เจ็ดสองแปดสามเก้าสี่ สูตรหนึ่งอีกก็ไม่มีห้าศูนย์สี่เก้าสามแปดมันส้นกัน แปดสามสามแปดเก้าสี่สี่เก้ามันเลยออกเก้าสี่พี่น้อง งวดนี้มันก็ส้นกันครับนี่ เลขส้นกันงวดนี้สองสูตรคือ เจ็ดสองสองเจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งครับ ถ้าเลขสิมาศูนย์คือมีศูนย์ห้าศูนย์สอง ศูนย์สามศูนย์สี่ ถ้าติดศูนย์ครับ ผมผมมั่นใจคือ คันเลขติดศูนย์นี่ มักศูนย์ห้ากับศูนย์สี่พี่น้อง คันเลขสิติด ก็มันสิมันสิมาติดเจ็ดนี่คือ สองเจ็ดเจ็ดสองตัวนี้พี่น้อง มีสองคู่โอเมน มีสามคู่ติดศูนย์สี่คู่ แต่ว่ามักศูนย์สี่ศูนย์ห้า พี่น้อง คันติดเจ็ดคือสองเจ็ดเจ็ดสอง แต่ว่าเลขดับผมมันดับบนเก้า ดับล่างแปด ดับบนเก้ามันสิออกล่างได้ครับ อันดับแปดล่างมันสิออกบนได้พี่น้อง จักสิอยู่บ่อยู่ดับก็ได้ <laughs> ทุกงวดก็ดับอยู่อยู่เนาะ งวดนี้จักสิอยู่บ่อยู่ <laughs> พี่น้องพิจารณาเอาเด้อบ่ เลขก็มีจังสี่เลขคำนวณบ่ได้เลข บ่ได้เอาเลข บวงสรวงเลขส่งเลขนิมิตดอกพี่น้องคำนวณเอาเพราะว่ามันถูกอยู่ครับ มีเท่านี้ล่ะพี่น้อง เลขคำนวณเลขเฮ็ดเอาเลข เลขแนมเนาะ ผู้ชมเขามาเบิ่งแล้ว มักก็ลองเบิ่ง บ่มักก็ผ่านไปเนาะ ตามสบายใจเด้อพี่น้องเด้อ เลขคำนวณ เลขส้นกันคือเกตสองสองเกต หกหนึ่งหนึ่งหกงองวดนี่ งวดก่อนมันก็ส้น สามแปดแปดสาม สี่เก้าเก้าสี่ออกเก้าสี่พี่น้องงวดนี้มันก็ส้นกันจังซี่แหละคือพี่น้องเห็นนี่แหละนี่ นี่ เลขติดศูนย์ก็มีเท่านี้พี่น้องนี่ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้า คันเลขติดศูนย์ ก็ผมมักศูนย์ห้าศูนย์สี่พี่น้อง นี่แหละ คันติดศูนย์คันติดเจ็ดคือมักเจ็ดสอง มักเท่านี้ครับพี่น้อง ให้พี่น้อง เขามาเบิ่งแล้วก็ บ่มักก็ผ่านไปเด้อ <laughs> มันเป็นเลขคำนวณเนาะ ตามสูตรไปสูตรมันเข้าบ่เข้าก็ แนมๆเบิ่งนะพี่น้องเอาไปแนมเบิ่งจักก่อนเด้อ หลายสูตรพูดเลขสูตร ยี่สิบเจ็ดคู่ก็มีพี่น้องแต่ว่า มันมีสามหางแต่ละแต่ละหลัก บ่เอาออกให้เบิ่งหรอกพี่น้องแต่ว่าถือคู่งวดอยู่แต่ว่าพี่น้องสิจับหลักได้บ่ จับหลักได้คือเตียกเพราะว่ามักหลักหกจังซี่มันมี สามคู่ มักหลักได้ก็ยากครับมันมีสามคู่ครับคันจับหลักได้คือถือสูตร ยี่สิบเจ็ดคู่บ่ฮอดสามสิบคู่หรอกครับ <laughs> แต่ว่าแต่ละหลักมีสามคู่ ถือทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบ่เอาออกให้พี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่ามันสิไล่ตา <laughs> มันสิงง คันจับหลักได้คือถือครับ ได้ได้เลขเด่นมาตัวนั้นตัวนี้มามาเบิ่งในล็อกยี่สิบเจ็ดคู่นี่แต่ละงวด จับหลักได้คือถือพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เอาออกให้พี่น้องเบิ่งมันสิสับสนเนาะ ผู้เบิ่งเป็นก็เข้าใจผู้เบิ่งบ่เป็นก็ตาลายพุ่นแหล้วครับ เอามาเบิ่งแล้วก็บ่มักก็ผ่านไปเด้อพี่น้องเอ้ยเลขคำนวณ ก็เคยเข้าอยู่ สองสามงวดมันจังหนีเที่ยหนึ่งแต่ว่าเลขเด่นผมนี่ มันอยากมาแทบคู่งวดครับ งวดนี้เด่นศูนย์กับเจ็ด
ใส่พ่อ พ่ออยู่ไสล่ะ อยู่เฮียไส